ตำบักหุ่งบ่ต้องหาแก้วเนี่ย
เพิ่นมาออกโรงทานอยู่วัดบ้านเพ็ก ตำบลรังแร้ง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ
แม่นค่ะ ไปเบิ่งบ่ นี่จังเป็น
อยู่บ้านใดน้อครับเนี่ย
อยู่อำเภอม่วง
อำเภอม่วง 30 บ่ครับ
จ้ะ
โอ้ บ่คือได้มาทำบุญไกลแท้ครับ
โอ้ย มานำประธาน
โอ้ บ่ครับ มาแต่อำเภอม่วง 30 เลยบ่ครับเนี่ย เพิ่นอยู่อำเภอม่วง 30 แต่ว่ามาตำบักหุ่งให้กินอยู่วัดบ้านเพ็กเนาะ
จ้า
วัดบ้านเพ็ก ตำบลรังแร้ง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ บ่ครับ ครับ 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 นี่แหละครับพี่น้องครับ โอ้ สาธุบุญนำเพิ่นเด้อครับเนี่ย เพิ่นมาเฮ็ดบุญมาไกลครับ จากม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แต่มาออกโรงทานอยู่จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่บรรยากาศ
บ่ไปแล้วบ่ได้กินข้าว
เป็นบรรยากาศของบุญกฐินของบ้านเพ็กนะครับ บุญกฐินวัดบ้านเพ็ก อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่เป็นบรรยากาศ เพิ่นก็กินข้าวกินน้ำกันครับ หลังจากที่เสร็จพิธีทางศาสนาแล้วนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านเบิ่งบรรยากาศนะครับ โฮงหูกเพ็กคำ เพิ่นว่า โฮงหูกนะครับ โอ้ พุ้นนะครับ ได้เงิน ต้นเงินของบุญกฐินเพิ่นนะครับ เป็นบรรยากาศครับ เดี๋ยวจักหน่อยนี่กลองยาวเพิ่นก็สิเล่นนะครับ เป็นกฐินสามัคคีนะครับ อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออ มาชมบรรยากาศกันนะครับ พี่น้องครับ อ้าว นี่ก็คือบรรยากาศของกฐินสามัคคี วัดบ้านเพ็ก ตำบลรังแร้ง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง ทางพุ้นก็โรงครัวเพิ่นนะครับ โอ้ วัดเพิ่นก็งามนะครับ พี่น้องครับ เป็นวัดที่งามแห่งหนึ่งของศรีสะเกษนะครับ วัดบ้านเพ็ก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ